เอาอุดหนุนสนับสนุนนะครับวันนี้หลายปู่หลายคนหลายท่านบอกว่าถามหาเสื้อนะครับวันนี้น้องหญิงนำเสื้อมาเอ่อเป็นของที่ระลึก ให้กับพี่กับน้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทั้งซัมสูงขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับประสานตั้งแต่ช่วงเว้นเว้น
สุดยอดเลย
เมื่อนี้บอกว่าสิอยุเต้นน้ำพี่น้องจนแจ้งมาสั่น
โอ้ ขอบคุณมากเลย
คันแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา ยื้อ หัวใจ เป็นจังไดละทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเข้าปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้แค่แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ไปเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เป็นจังไดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้แค่แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อเอาใจไปห มองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟี้ยวบอกเจ้าของคำเดียว ในเป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักในเป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟี้ยวบอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ขอบคุณค่ะ
สวดๆจากบาทนะพี่น้องครับ เด็กสาวตัวน้อยๆลูกไทยอังกฤษ
เออ
สิบสาม ปีพี่น้อง
ลูกครึ่งไทยอังกฤษ
แมนลูกสาวพ่อโจ <laughs> ตอนเรียนเรียนหนังสืออยู่มือมามือบอ
แมน
นะครับตอนนี้ปิดเทอมช่วงสงกรานต์พอดีกันเลยมีโอกาสมาขึ้นและฝากไว้ด้วยนะครับวงหน่อยวงใหญ่เอ่อห้าไปยำพี่น้องไกลเนาะนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกหนึ่งวงที่บอโจนะครับเพิ่นเห็นเพิ่นสั่งขึ้นมาเวที
ครับ ครับ กำลังสร้างสรรค์
บรรยากาศ check sound นะ
เครื่องเสียง ไม่ต่างกัน
เหมือน
คะ
นะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องแน่มีการมีงานงานสาวน้อยแพงติดแล้วอย่าลืมสาวน้อยลำเพลินโชว์
กันเลย ครับ ใช่
เออหรือฝากไว้นะเด้อพี่น้องนะครับบนเวทีนี่หนังเรื่องขายอ้อ
เอานี่
นี่เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
โอ้โห
นั่นเห็นป่ะ
เอาคือเป็นตาย่านแท้
ไปแล้วค่ะลูกสาว
อุ้ยอยากฟังเสียงเลยเนาะ
ว้าย
ไปเราไปสัมภาษณ์โซเฟียกัน
เปิดเดี๋ยวสิเปิดให้ฟังกันหน่อยสิเปิดให้ฟัง
เจ้าหน่อยเปิดให้ฟัง
เรา
ถ้าลองผิดคำหนึ่งถ้าลองผิดคำหนึ่ง
เอาไม่เป็นไรลูก
อยากบอกเอ้ยอยากถามเจ้าของบอกเจ้าของ
เออบ่ต้องถามหัวมันละบอกมันเลยมันเถอะ
ลืมนิดหน่อย
โอเคไหมคะ มันได้อยู่ใช่ไหม อยากจะบอกว่า
เวลาตัวสั้นมากแล้วไม่เคยร้องเพลงนี้
เออ คืออยากจะบอกว่าเพลงนี้โซเฟียร้องแล้วแบบ เมื่อยอ่ะ ฉันน่ะเมื่อย <laughs> ฉันละกั้นสิวกั้นแหล่หมอนี่จิไปรอดบ่วะ
คีย์สูงก็มีท่อนหนึ่งเหรอบ้าง
<laughs> ต้องต้องต้องปีนคีย์ให้สูงลูก เพราะว่า
ว่าตอนแรกมันก็บ่มั่นใจ
เพลงเอ่อยังไงก็เอาขอบคุณก่อน ขอบคุณพ่อแม่แม่ด้วยนะคะลูกอ่ะ
ถ้าตัวสั้นมากเลยอะบ่มั่นใจว่าเราสิร้องได้บ่
โอ้คือเป็นวันครั้งแรกใช่ไหม
ต้องไม่เคยร้องด้วย
จือบอ
ใช่ ไม่เคยร้องเต็มเพลง
จือบอ <laughs> มิสแกรน
แม่อย่าลืม แม่ไม่อย่าพูดดัง แม่อย่าลืมนะ
ขอโทษค่ะ
แม่อย่าลืมนะที่พูดไป
มิสแกรน
ไม่แม่บอกแม่บอกว่าจะให้อะไร
เอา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 รายงานตัวแบบมิสแกนหน่อย
ไม่รู้ไม่ได้เตรียมมา
อะไรก็ได้อะอ่ะ
อืม
เอาที่มันจึ้งจึ้งอ่ะ
คือนึกบ่ออก
อืมขึ้นไม่ออก อ๋อไม่ได้แล้วซีโอไม่ได้แล้ว ถามเจ้าของคำเดียว
แม่อย่าเสียงดังเจ้า
<laughs> นิดหน่อยนะลูกแม่ขอเวลาเจ็ดนาที <laughs> ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวแม่พวงลงคลิปให้ดูนะคะ
อันนี้ไล่หรือไทย
แม่พวงถ่ายคลิปค่ะลูกเพราะว่าไลฟ์แล้วอันมันบ่แกล้งแม่มันต้องถ่ายคลิปเอา แม่ลงไลฟ์แล้วถือด่าคักๆว่าอยู่ในหัน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะเจ็ดนาทีแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวแม่พวงจะกลับไปไลฟ์สดใหม่นะคะเดี๋ยวคลิปที่น้องเช็คซาวด์เดี๋ยวแม่พวงจะลงให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนั่งเฝ้าให้นะคะ <laughs>
ว้าวหมอน
อุ๊ย หมอนแพงคักแม่นหมอนนี่ล่ะ
จริงรู้สิรักเมียอยู่ค่ะ
ขอบคุณนักกุ้งด้วยนะครับ
รู้สิรักเมียอยู่ค่ะ
<laughs>
หมอนภูเขา
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ทาย
สวัสดีค่ะ โอ้โหเขียนยังลูกเขียนบอกเลขนะ
ถ่ายรูปซื่อๆ
ว่าลูก โอเค bye bye ก่อนลูก bye bye